ด่วนครับแม่น้ำท่าจีนเมืองสุพรรณใกล้วิกฤตแล้วครับอันนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับนายเอกพันธ์อินใจเอื้อครับนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีเปิดเผยว่าวันนี้น้ำขึ้นอีก สามสิบสอง เซนนะครับระดับน้ำในแม่น้ำสุพรรณบุรีท่าจีนอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า เมตรต่ำกว่าระดับถนนพระพันวษา สามสิบห้า เซนติเมตรแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับเนื่องจากประตูน้ำพลเทพนั้นเปิดรับน้ำเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีร่องมรสุมเคลื่อนลงไปทางภาคใต้ตอนบนฝนจะลดลงแต่ก็ต้องติดตามการเคลื่อนที่ของพายุจามีอย่างใกล้ชิดนะครับขณะนี้เคลื่อนตัวทางทิศตกเฉียงเหนือครับเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำสุพรรณบุรีเริ่มขึ้นใกล้จุดวิกฤตแล้วละครับเทศบาลเมืองสุพรรณได้เดินเครื่องสูบน้ำทั้ง ยี่สิบ เครื่องที่ติดตั้งไว้เพื่อระบายน้ำที่เข้ามานะครับเพื่อรักษาพื้นที่หากจุดใดมีน้ำรั่วเข้ามาแจ้งได้นะครับที่เบอร์งานป้องกันนะครับที่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ครับผู้สื่อข่าวรายงานต่อไปว่าขณะนี้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอสองพี่น้องอำเภอบางปะมาได้รับผลกระทบจากการถูกน้ำท่วมขังอีกครั้งหนึ่งประชาชนต้องย้ายของขึ้นที่สูงเป็นรอบที่สองนะครับหลังจากที่น้ำลดไปก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามขณะนี้อำเภอสองพี่น้องกำลังได้รับผลกระทบจากอุทกภัยจากฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันทำให้มีปริมาณน้ำสะสมในทุ่งเป็นจำนวนมากครับการเดินทางสัญจรไปมาไม่สะดวกประกอบกับประชาชนเร่งสูบน้ำจากทุ่งนะครับลงสู่แม่น้ำซึ่งส่งผลกระทบทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหายทางจังหวัดได้ประสานงานกับมภนะฮะนำเครื่องสูบน้ำไปดำเนินการสูบน้ำแล้ว